Hotnews วันนี้ติดตามปัญหาการยื่นและรับคำขอพิสูจน์ความเป็นคนไทยพลัดถิ่นในพื้นที่จังหวัดตราดนะครับโดยคาดว่าจะมีอยู่กว่า สี่พัน คน ส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในพื้นที่อำเภอคลองใหญ่และอำเภอเมืองจังหวัดตราดนะครับ สำหรับตัวเลขการดำเนินโครงการพิสูจน์และรับรองความเป็นคนไทยพลัดถิ่นตามพระราชบัญญัติสัญชาติฉบับที่ ห้า ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับจังหวัดตราดได้ประมาณการบุคคลประเภท หกสิบสาม และ หกสิบสี่ อยู่ที่ หกพัน คนนะครับ และก็ได้รับอนุมัติจากกรมการปกครองแล้วประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย คน ซึ่งหมายถึงอีกกว่า สี่พัน คน ยังรอการพิสูจน์และการรับรองความเป็นคนไทยนะครับ สำหรับอำเภอเมืองจังหวัดตราดมีผู้เสียชีวิต ห้า คนระหว่างรอผลการอนุมัติจากกรมการปกครองนะครับ บุคคลประเภท หกสิบสาม หกสิบสี่ หกสิบห้า และ เจ็ด นี่แหละครับถูกแบ่งตามช่วงเวลาและสถานะของบุคคลนะครับ กลุ่มรหัส หกสิบสาม ก็คือกลุ่มผู้อพยพเชื้อสายไทยจากจังหวัดเกาะกงประเทศกัมพูชาที่อพยพเข้ามาก่อนวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ กลุ่มรหัส หกสิบสี่ คือกลุ่มผู้อพยพเชื้อสายไทยจากจังหวัดเกาะกงประเทศกัมพูชาอพยพเข้ามาหลัง สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยยี่สิบ กลุ่มรหัส หกสิบห้า คือกลุ่มที่หลบหนีเข้าเมืองจากประเทศกัมพูชา กลุ่มรหัส เจ็ด ก็คือกลุ่มบุตรของรหัส หกสิบสาม หกสิบสี่ และ หกสิบห้า นะครับ หลังจากได้รับการร้องเรียนนะครับกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติก็ลงพื้นที่หารือร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัดตราดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพบว่าปัญหาที่เกิดขึ้นนั้นบางส่วนเกิดจากความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนบุคลากรไม่เพียงพอประชาชนไม่รู้กฎหมาย จึงมองว่าถ้าจะแก้ปัญหาให้ได้ผลอย่างเป็นรูปธรรมควรจะมีหน่วยงานที่เชี่ยวชาญโดยเฉพาะเข้ามาดำเนินการ
รัฐมนตรีรับผิดชอบพรบสัญชาติตั้งแต่ฉบับที่หนึ่งถึงฉบับที่ห้าเลย แล้วแต่ละฉบับก็มีกรรมการ ซึ่งเจ้าหน้าที่ชุดเดียวเนี่ยค่ะที่จะทำงานกระทรวงมหาดไทยต้องยกระดับ มีสำนักทะเบียนราษฎรสำหรับผู้มีปัญหาสถานะบุคคล หรือคนไร้รัฐไร้สัญชาติแล้ว แล้วพัฒนาบุคลากรของตนให้เชี่ยวชาญด้านนี้อย่างต่อเนื่อง ไม่ต้องย้ายไปเป็นปลัดอำเภอฝ่ายอื่น หรือไปเป็นนายอำเภอก่อนแล้วจึงกลับมานะคะ ซึ่งทำให้ขาดผู้เชี่ยวชาญตามพรบสัญชาติและพรบต่างๆที่เกี่ยวข้อง
นอกจากปัญหาคนไทยพลัดถิ่นแล้วยังพบกลุ่มบุคคลที่ประสบปัญหาการกำหนดสถานะบุคคลนะครับเช่นความเชื่อมโยงของบุตรที่เกิดจากคนไทยพลัดถิ่นรวมถึงปัญหาการพิสูจน์สัญชาติไทยในขณะเดียวกันในพื้นที่อำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดก็ยังพบปัญหาคนตกหล่นทางทะเบียนจากการย้ายถิ่นฐานมาทำงานด้วยนะครับ อนุกรรมการสิทธิมนุษยชนด้าน สิทธินะครับ และทีมข่าว Hotnews ได้รับการร้องเรียนจากหญิงวัย เจ็ดสิบหก ปีคนหนึ่งขอให้มีการพิสูจน์สัญชาติไทยโดยเธอยืนยันนะครับว่าเป็นคนไทย แต่ออกจากบ้านที่จังหวัดแพร่มาหางานทำตั้งแต่เด็กจึงไม่ได้ทำบัตรประชาชนและไม่มีเอกสารใดๆติดตัว ติดตามกับคุณสุบงกตสุแก้วครับ
อ้อมกอดของความหวังคืออ้อมกอดที่มีค่าที่สุดของหญิงวัย เจ็ดสิบหก ปีคนนี้ เพราะเธอไม่มีญาติพี่น้องและลูกหลาน
ยายไม่ต้องกลัวแล้วนะยายไม่ต้องกลัวแล้วนะครับ
ความหวังที่พูดถึงคือความหวังที่จะได้บัตรประชาชนไทย เพราะเธอเป็นหนึ่งคนที่ประสบปัญหาการตกหล่นทางทะเบียน และกลายเป็นคนไทยที่ไม่มีสถานะ
แล้วยายมีโรคประจำตัวอะไรไหมเนี่ย
มีความดัน
เป็นความดันเฉยๆ ถ้าหนูพายายนั่งรถไปเลยเนี่ย ไปเด่นชัยเลยเนี่ยยายพาหนูไปถูกนะ
ไม่เป็นไร ถูก
เธอจึงขอให้กรรมการสิทธิมนุษยชนเร่งให้การช่วยเหลือ
ที่เนี้ยมันเป็นพื้นที่เหมือนกับเอ่อ เป็นเป็นเหมือนกับเขาอพยพเนาะมาทำงาน แต่ก่อนเนี่ยเป็นพื้นที่สำหรับขุดพลอยอะค่ะ ก็จะเป็นคนหลากหลายที่ที่มาอยู่ที่นี่ แล้วพอมาแล้วเนี่ยก็ไม่ได้กลับไปบ้านเดิมของตัวเอง เพราะว่าพยานเอกสารพยานบุคคลที่ว่าเนี่ยอาจจะหาไม่เจอแล้วอะค่ะ
ยายใกล้ถึงบ้านหรือยัง
ใกล้แล้วจ้า แล้วก็เลี้ยวที่ถังเหลืองๆนั่นเด้อถังขยะน่ะ เออทีนี้ก็ถึงละ
และเพื่อให้เห็นชีวิตความเป็นอยู่ของผู้หญิงคนนี้ ทีมข่าว Hotnews จึงขอติดตามไปที่บ้าน ซึ่งห่างจากสถานที่ประชุมตำบลหนองบอน อำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดประมาณ สาม กิโลเมตร
เจอจอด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 ไปอีกหน่อยไปอีกหน่อยไปอีกหน่อยนิดนึง เออ เออนี่แหละนี่แหละนี่แหละบ้านบ้านของยาย
แม้จะใช้เวลาบนรถไม่นาน แต่เราก็ได้ทำความรู้จักกับเธอมากขึ้น
เนี่ย
ลงไหวแน่นะ
ไหว ขึ้นอีกก็ไหวอีก
นี่ถึงบ้าน
บ้านยายไม่ต้องกลัว
บ้านปูนหลังนี้เป็นบ้านที่สร้างขึ้นจากความร่วมมือของชาวบ้านและหน่วยงานในพื้นที่ โดยผู้ใหญ่บ้านได้อนุญาตให้สร้างขึ้นบนที่ดินส่วนตัว
ยายอยู่มา ดูอีกแป๊บนึง
นางติ๊บเล่าให้ทีมข่าวฟังว่านานกว่า หกสิบ ปีที่เธอออกจากบ้านตั้งแต่เด็ก เพื่อมาใช้ชีวิตครอบครัวและหางานทำที่นี่ และไม่เคยกลับไปที่บ้านเกิดอีกเลย
เขาจะพาไปเด่นชัยไหวเหรอคะ
ไหว ไหว
อยากไป
อยาก
แล้วจะยังมีญาติอยู่ไหมอ่ะ
ก็ยังไม่รู้เลยเนี่ยใครจะรู้อยู่นี่เจ็ดสิบแปดสิบปีใครจะรู้อ่ะ
อืม
ข้างหลังมันอยู่หรือมันไป
แล้วตอนแรกยายมาทำอะไรที่นี่
ทำพลอย
มาทำพลอยตอนบ่อพลอย
จ้ะ
แล้วก็ไม่ได้กลับเลย
ไม่กลับเลย
จนถึงวันนี้เธอจึงกลายเป็นคนไทยที่ไม่มีสถานะทางทะเบียน เพราะไม่มีหลักฐานการเกิด ไม่รู้จะติดต่อครอบครัวหรือญาติพี่น้องได้อย่างไร เธอจึงใช้ชีวิตแบบไม่มีหลักฐานแสดงตัวตนเรื่อยมา กว่าจะรู้ตัวอีกทีว่าลำบาก ก็ตอนที่ไม่สามารถใช้สิทธิการรักษาพยาบาล ตามสิทธิพลเมืองไทยที่พึงได้รับ
แต่ตอนนี้อยากได้บัตรประชาชนแล้วเอาไปทำไมอ่ะ
อยาก เอามาซื้อข้าวสารกิน ได้เงินแล้วก็ซื้อข้าวสารกินซื้อกลับกินที่มันอร่อยอร่อยอ่ะไม่ต้องกินน้ำพริกกะปิ
อืม อืม
เผ็ด
อายุเป็นเพียงตัวเลขคงจะใช้ได้จริงสำหรับหญิงวัย เจ็ดสิบหก ปีคนนี้ เพราะแม้เธอจะกังวลและอยู่อย่างลำบากตลอดช่วงเวลาหลายสิบปีที่ผ่านมา
กินข้าวกิโลแบ่งคนละครึ่ง
กินข้าวทีละกิโลเลยเหรอ
แต่เธอยังคงเป็นคนที่มอบรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้กับคนที่อยู่รอบข้างเสมอ
ไม่ใช่ กิน กระป๋องกว่าๆนี่แหละ
อ๋อ
ก่อนจากกันเธอยังบอกกับทีมข่าว Hotnews ว่า
เอาไว้กินคาบหน้ามื้อหน้าอีก
อ๋อ
คนเราอยู่ได้ด้วยความหวัง และเธอหวังว่าก่อนหมดลมหายใจจะได้บัตรประชาชนไทย ปรวิทย์ ยศถาถ่ายภาพ สุบงกสุขแก้ว รายงาน
ปัญหาคนไร้รัฐไร้สัญชาติไม่เพียงจะกระทบต่อความเป็นอยู่ของบุคคลเท่านั้นนะครับแต่ว่าสหประชาชาติระบุว่าจะเป็นภัยต่อความมั่นคงของรัฐด้วยพรุ่งนี้ Hot News ยังคงติดตามปัญหาคนไทยพลัดถิ่น ที่เรียกกันว่าคนไทยเกาะกงนะครับซึ่งเป็นปัญหาที่มีความซับซ้อนในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาครับ